โอเคครับ วันนี้จะมา test เอ่อ ไอตัวนี้ แอปถ่ายตัว อัปเดตใหม่ นะครับ ตัวนี้เลย ที่มันอัปเดตใหม่นะครับ ว่าจะไหลลื่นไหม นะครับ เข้ามาครับดู ก็ใช้ได้อยู่ นิดหน่อย ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ ครับ ก็ มีประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับแอปถ่ายตัวนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ฟรี โอเคครับ